ดู สวัสดีครับ เบิงปลาจาระเม็ดใหญ่ น้ำหนักอยู่ประมาณห้าโลหรือหกโลนะครับ สุดยอดบ่อ่ะเบิ่งไงกว่ากระทะลงกระทะบ่ได้เลยเนี่ยต้องเวลาเฮ็ดต้องผ่าเครื่องเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้นำเสนอเลยนี่นึ่งปลาจาระเม็ดโอเคนะครับเจอของใหญ่หั่นเรียบร้อย เป็นออกมาแล้วครับจิ้มจุ่มจะกินจิ้มจุ่ม
จากหนึ่ง
จาก จากหนึ่งกลายเป็นจิ้มจุ่มไปแล้ว
หนึ่ง
มาครับพี่น้องมากินน้ำกันมาครับเรียบร้อยปลาจุ่มครับมื้อนี้สีสันน่ากินบ่เออมามาพี่น้องมาทุกคน จากหนึ่งกลายเป็นปลาจุ่มไปแล้ว เพราะว่ามันตัวใหญ่หลายหาซึ่งบ่ได้ <laughs> ก็เลยหั่นเอาเป็นปลาจุ่มครับพร้อมด้วยหมูจุ่มน้ำหมูย่างน้ำ
จะอีหยังไฟเพิ่นแอบเอาเฮ็ดลงในเถอะ
อืม เจาะไข่แดงเจาะไข่แดง
พอมึงจะหนีของเขาไปหยัง
มามา
มันก็หยับเข้ามาติล่ะหยับเข้ามาในพี่มันอันนี้โพดเนาะมันมาอยู่ฝั่งนี้โพดหลายโพด
เดี๋ยว อื้อหื อ
อร่อย
อร่อยมามาพี่น้องมา อือหือ ยังถือเลย
อืม
อืม ยังมีอีกอันหนึ่งมีอีกอันหนึ่ง
ก้อยก้อย
ตามตัวนี้ นี่ นี่ของแท้
น้ำจิ้มเนี่ยแม่ว่าให้ปั้นน้ำจิ้มใส่กินกับปลาเนี่ย
มามามา
ก็บ่ลงมาเฮ็ดให้จักเทื่ออื่น
นี่ อือหือ อือหือ อุ้ย กินลาบเลือดใส่ตะเกียบเห็นไหมบ้าง
มันก็มีกัน
มาเด้อพี่น้องเด้อกินอ่าปลาจุ่มด้วยกันมื้อนี้ นี่ นะครับใครอยากก็มา หาเทียบดานะครับก็ขอฝากไว้นะครับสำหรับคลิป กินปลาปลายังวะ ปลาทับทิมใหญ่นะครับเอ้ยปลาจาระเม็ดตัวละสี่ห้าโล
ปลาจระเม็ด
ใส่หม้อหนึ่งบ่ได้ตรงเลยเห็ดแนวนี่ โอเคนะครับเนาะ มาไปว่างก็มากินเหมือนกันสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย